สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อไสวค่ะเป็นคลิปที่2ของคุณพ่อเนาะค่ะในงวดวันที่30ธันวาคม2566ค่ะคุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีแล้วค่ะเมื่อคืนนี้ล่าสุดเลยค่ะคืนวันที่27เนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
27เมื่อคืนนี่ค่ะสาวหนิงมาตามวันที่27กลางเว้นเนาะค่ะช่วงบ่ายๆค่ะคุณพ่อเพิ่นก็ฝันว่า
27 เมื่อคืน
มีผู้หญิงเนาะค่ะเอากระเป๋ามาให้เพิ่นเพิ่นว่าค่ะบอกว่าในหันมีทองเพิ่นว่าค่ะอย่าฝ่าเปิดเพิ่นว่าค่ะค่ะบาดนี้ผู้หญิงหนีแล้วเนาะค่ะคุณพ่อเพิ่นก็เลยเปิดออกมาค่ะเปิดออกมาล่ะเห็นเป็นตัวเลขค่ะท่านผู้ชม3 ตัวค่ะและตัวเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดค่ะสาวนิ่งกับบ่พลาดค่ะสาวนิ่งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของพ่อไสวพร้อมๆกันกับสาวหนิงค่ะค่ะแต่ก่อนที่สิไปฟังความฝันของพ่อไสวสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะค่ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาก็ไปรับชมรับฟังความฝันของพ่อไสวพร้อมๆกับสาวหนิงเลยค่ะค่ะคุณพ่อไสวค่
อืม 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 เสวัสดีคร
สวัสดีครับคุ
ะ
ับ
ณพ่อไสวครับสวัสดีครับ
อืม
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน channel ครับ
อืม
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อไสวค่ะเป็นคลิปที่2เนาะค่ะของงวดวันที่ 30ธันวาคม2566ค่ะเป็นโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม
อืม เออ
ค่ะคุณพ่อฝันมื้อใดนอ
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนเนาะค่ะล่าสุด
ฝันเมื่อคืนนี่ล่าสุดเลย
คืนวันที่26เนาะวันที่ 27สาวหนิงมาตาม
ฝันว่า เขาเอากระเป๋าให้กระเป๋านั่นกระเป๋าใส่เงินน่ะกระเป๋าผ้ายแบบผ้ายนะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็บ่ใหญ่ดอกซ้ำนี่ล่ะเอาพ่อเพิ่นว่า เอ้าอิหยังคือเอาไม้ข่อยทองคำได้อยู่หั่นเพิ่นว่า
อืม
กระเป๋านั่น ท่านเผาไขเด้อเพิ่นว่าเพิ่นก็ ให้หนูไปผุนก้อนเพิ่นว่า
ค่ะ
มันก็ย่างไปกับผัวมัน บาดนี้ เฮาไปขายออกมาแล้ว มันเป็นขี้โกะสามโต
ว่า
เป็น
เป็นจิงเหลน
จิ้งเหลน
ภาษาไทยเอิ้นจิงเหลนเนาะครับเนาะ
มัน มันบ่แม่น
ค่ะ
เงินเด้อนี่ตัวว่า มันเป็นขี้โกะตัวย่านกับปานนั้นบ่มีตัวน้อยๆมีตัวบักใหญ่น่ะ
ครับ
อืม
มันให้สามโตบ่ใน ความผันนี่เฮาว่า893มันสิคืออยู่บ่มันก็สามโตเนาะ
ครับ
ค่ะ
กระเป๋ามันสิเป็น8
อืม เขาเป็นแปด
บาดนี้จิ้งเหลนนี่เฮาตีเป็นเก้านะ
ค่ะ
บาดนี้มันมีอยู่สามตู้
ค่ะ บางคนเขาก็เอิ้นกะนี่เป็นเก่าเนาะคุณพ่อ
กะมันเป็นเก้า
ค่ะแล้วก็อัน กระเป๋าเป๋าเป๋าบางคนก็เป็นแปดแม่นบ่
แปดแหละล่ะ
ค่ะ
ก็แล้วแต่คนเพราะว่าตีตัวเลขบ่คือกันเนาะครับเนาะ
มันก็เป็นแปดอยู่แหละ
ค่ะ
คุณ
แต่ว่าเพิ่นให้นะให้เลข มันก็ให้เลข3โตอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ากระเป๋าก็3โตโอ้อันนั้นขี้โก้นั่น
ครับ ครับ
ค่ะ
กระเป๋าก็ตีเป็น
ครับ
อืม
8ขี้โก้นั่นตีเป็นเก้าซะเฮามันแปลเคยเป็นเก่านะ
ค่ะ
ครับ
ขี้โก้เห็นขี้โก้ขี้
ค่ะ
อันนี้มันเคยเป็นเก่า
ครับ
ค่ะ
ไขหูดชีบออกไปซองเบิ่งมีแต่ขี้โก้บานนี่
และ
โตใหญ่
โอ้
อืม
3โตพุ่น
ๆครับ
ค่ะ บาดนี้เลขสามตัวเรียงกันนี่
โอ้ย
คุณพ่อสิเอาตัวใดก่อน
เอาว่าสิเอา893แหละล่ะ
893
893อืม
ตัวนี้ก็เป็นตัวเลขของคุณพ่อเนาะครับเนาะ แต่ว่าถ้า
นี่ละพันตัวนี้พอดีหูเมือ
ครับ ถ้าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นแตกต่างไปจากคุณพ่อก็บ่เป็นหยังครับผม
อืม
สามารถตีเพิ่มเติมได้ครับผม คอมเมนต์ใต้คลิป คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมได้ครับผม แนวทางแต่ละคนบ่คือกันเนาะครับเนาะ แต่ละคนก็ตีเลขบ่คือกัน แต่นี่เป็นความฝันของคุณพ่อเพิ่นก็ให้มาตัวนี้เนาะครับเนาะก็จับตัวนี้เลยครับผมท่านผู้ชม
ว่าหันกันเนี่ยพันว่างูจงอางมันขดอยู่เฮาว่ามันตายแล้วบ่เฮาก็เอาไม้ไปแหย่
ค่ะ
หัวมันละยกขึ้น
ครับ
อืม
มันละเป็นหัวหาหัวหกเนาะ
ครับ
ค่ะ
น้ำหอจงอางมันเป็น7
ครับ
อืม
ฮะ ไปใส่57กับ56แล้วล่ะตัวละ50
ค่ะ
บาทมันบ่
ค่ะ
มันผัดไปซื้อล้างบาทนี่มันไปออกบน
อืมบ่ขึ้นบน ครับ
อืม
บ่เป็นหยังครับคุณ
ชุดนี้กับขี้โก้นี่3โต้นี่ล่ะนี่ล่ะตัวมัน
ครับ
ตัวเพิ่นให้เมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
อีโก้3 ตัว
พอดีหูเมื่อพันสั้นๆเด้บ่ได้พันยาวเด้
อืม ฝันสั้นๆแล้วมันแม่นค่ะ
อืมครับ
หูเมื่อมากดเบิ่งโทรศัพท์ตี 3:20 กว่านาทีล่ะ
ครับ
ค่ะ ตี 3 กว่าเนาะ
สิบ่เป็น 43ซะบ่ล่ะคุณพ่อโก้4ขา
ฮะ จักแลเว้ยมัน
ครับผมก็แล้วแต่เนาะครับเนาะเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นก็ให้มานะครับผมตัวเลขของคุณ
ค่ะ
ให้ 3
พ่อครับ
มื้อคืนนี่ก็เป็นคืนวันพระพร้อมเนาะ
โต
ครับ
คุณพ่อเพิ่นฝัน
ครับ วันพระครับเพื่อน
ช่วงตี 3กว่าค่ะ
ครับ
อืม ก็ไปวิเคราะห์พิจารณาเอาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อไสวค่ะ
นี่
ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชม
ตัวเดียวนั่นล่ะ
ทางบ้านเนาะค่ะในงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 นี่ค่ะ
ครับ
สิซื้อไว้อยู่เด้เพราะว่ามันเนี่ยเพิ่นให้3โตเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขี้โก้ขี้โก้น่ะก็3โต
ครับ
วันนั้นเพิ่นว่าสอยทองคำ
อืม
ครับ
โอ้ยอันทองคำได้เพิ่นว่าอยู่หั่น
ครับ
ค่ะ
ถ้าเผาไข่เด้อเพิ่นว่า
ครับ
อืม ทองคำเพิ่นว่า
บ้านนี้เพิ่นก็พากันย่างไปกับผัวกับเมียเพิ่นน่ะไปใกล้เติบอยู่
ครับ
เฮาก็เลยมาหูดชีบเบิ่งบาดนี้
อืม
ครับ
หูดชีบเบิ่งมาเห็นแต่ขี้โก้บาดนี่3โตอยู่นั่น
ครับ
อืม
โอ้แปลกขนาดเลย
ค่ะ
บ่เคยฝันจักเทื่อได้จังซี่
ครับ
อืม ครั้งแรกแม่นบ่คุณพ่อนี่
ครั้งแรกเลย
ค่ะ
นี่แหละครั้งสุดท้าย
ครับ ขี้โกหรือจิ้งเหลนเนาะครับเนาะ ครับ
ครั้งแรกแหกหมาน
ครับนี่ก็เป็นแนวทางของคุณพ่อเนาะครับเนาะ
ก็สิเป็น
แนวทางของคุณพ่อ
เป็น
ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่30ธันวาคม 2566 นะครับเนาะเป็นแนวทางที่ดีครับผม
893นี่ล่ะ
893เนาะคุณพ่อให้มา
อืม
ครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อไสวหลายๆค่ะ ที่คุณพ่อเพิ่นบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ เพิ่นฝันเมื่อคืนนี่เนาะค่ะ เมื่อคืนนี่ล่าสุดเลยเพิ่นว่าค่ะเช้านี้มาตามคุณพ่อนี่วันที่27เนาะบ่าวทั้งพูนเนาะ
ครับ
ค่ะ27ช่วงบ่ายค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็บ่แพงตัวเลขค่ะ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นฝันแล้วเพิ่นว่าค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภนำกันเบิดสุผู้สุคนค่ะ ขอบคุณพ่อไสวค่ะ ขอบคุณค่ะสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อไสวค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อ
พ่อไสวนี่เพิ่นก็ฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่ามีผู้หญิงเอากระเป๋ามาให้ค่ะ แล้วก็บอกว่าในกระเป๋านี่มีทอง เพิ่นว่าค่ะ อย่าเพิ่งเปิดเพิ่นว่าค่ะ ค่ะ แต่พอไสวเปิดออกมาเนาะค่ะ บ่แม่นทองค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเป็นขี้โกเนาะค่ะ แล้วพ่อไสวเพิ่นก็ได้ตัวเลข3ตัวมาฝากท่านผู้ชมค่ะ เลขตัวนั้นก็คือ893 893ค่ะ เป็นตัวเลขที่ตีจากฝันเนาะค่ะ แล้วก็สาวนิ้งก็ตัดให้ค่ะ89 89 93 93 83 83ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อไสวค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อไสวเบิดสุผู้สุคนค่ะ ในงวดวันที่30ธันวาคม2566นี้เนาะค่ะ อย่าลืมกลับนำเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกลับนำเนี่ยค่ะ89กับ98 93กับ39 83กับ38นำค่ะ ค่ะก็อย่าลืมว่า9กับ6เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะ8กับ3เป็นตัวเดียวกัน อาจสิกลับหัวกลับหางก็ได้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆ หาคลิปดีๆ มาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ